ขอใช้สูตร 333 ครับ มาครับ cancel 3ที กดรอ 3 วิ1 2 3 ด้วยทองแห่งร้านคุกกี้แลนด์ช็อปไปเฮ้ยโอ้โห คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาครับ ตามสัญญาครับพี่น้อง หลายคนกดหนึ่งมันครับผมได้ทำแบบสำรวจไปหลายคนบอกว่าเปิดแพ็คกัปตันซึบาสะดีกว่าพื้นหลังมันจะเป็นการ์ด rare นะครับแล้วก็สวยอะไรแบบนี้นะครับลุมล่างไหนก็ดีหมดครับ ไปดูครับว่ามีใครเป็นเพื่อนลุมกันบ้างครับ ดูตัวแรกครับ ตัวแรกนะครับไอซูเปอร์แมนครับโลธามาติอุสนะครับส่วนสูง 173เซนติเมตรครับ playing style เป็น box to box AI playing style มี 2 ตัวนะครับ long ball expert แล้วก็ long ranger ครับเล่นได้ 3 ตำแหน่งครับ โอเคนะครับไปดูการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับอยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีนะครับโอเคอยู่นะครับ4เต็ม4 very high เลยทีเดียวนะครับ booster เม็ดแรกก็จะเป็น hard worker นะครับก็จะ boost aggression speed ต้น physical contact แล้วก็ boost stamina ครับตัวนี้ก็โอเคครับมี skill พิเศษด้วยนะครับ โอเคครับไปดู skill ที่ติดตัวกับโลธามาติอุสครับก็จะมี Rising Shot Long Range Shooting First Time Shot One Touch Pass นะครับ Two Passing Man Marking Interception Sliding Tackle มี skill พิเศษนะครับ Fortress ครับแล้วก็ skill Captaincy นะครับไปดูตัวต่อไปครับคิงคานครับพี่น้องโอลิเวอร์คานครับส่วนสูง 188เซนติเมตรครับ Epic ปีเดียวกันนะครับของทีมชาติเยอรมัน playing style ก็จะเป็น Defensive Goalkeeper ครับไม่มี AI Playing Style นะครับ ไปดูการใช้เท้าของคิงคานครับอยู่ในเกณฑ์2เต็ม2นะครับก็ไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับ booster เม็ดแรกก็จะเป็น Goalkeeping ครับก็จะมีGK ครับ GK Catching GK Parrying GK Reflex ครับเกี่ยวกับผู้รักษาประตูทั้งหมดเลย skill ก็จะมี 5 skill มี GK High Punch GK Long Two GK Penalty Server Captaincy แล้วก็ Fighting Spirit ครับเสียอย่างเดียวครับไม่มี low punch นะครับตัวเดียวที่ผมอยากได้ครับพี่น้อง เข้าให้ลุมมิดิเก้ครับพื้นหลังข้างหลังจะเป็นเข้าไฮสไลเดอร์นะครับเนี่ย Epic ปี 80 นะครับพี่น้อง 1980 นะครับ feat กับกัปตันซึบาสะครับบอกเลยสูตรแบบโคตรเด็ดนะครับ playing style ก็จะเป็น goal poacher สวยๆเลย AI playing style มี 3 ตัวนี้ตรงนี้นะครับเล่นได้ถึง 4 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับโอเค ไม่สามารถกดเพิ่มตำแหน่งได้นะครับ แล้วก็การใช้เท้าข้างที่เป็นนัดครับบอกเลยกองหน้าต้องมีครับ 4 เต็ม 4 นะครับ very high เลยนะครับ booster เม็ดแรกก็จะเป็น ball carrying นะครับ ก็จะ boost dribbling transition speed แล้วก็ balance ครับ สวยๆครับ โอเค ตามนี้ครับพี่น้อง ไปดู skill ครับ มี skill พิเศษด้วยนะครับ มี double touch ครับมี high turn heading long range curler rising shot long range shooting acrobatic finishing first time shot skill พิเศษครับ phenomenal finishing ครับ แล้วก็ outside curler ผมอยากได้ลุมล่างนี้ก็เพราะว่า skill พิเศษนี่แหละครับ มาครับอยากได้ลุมตัวเดียวครับ ลุง Rum มาก็คือจบนะครับ ตัวอื่นผมว่าผมนี่ใช้แน่นอนครับ <laughs> อยากได้ลุง Rum เพราะว่า skill พิเศษนี่แหละครับ phenomenal finishing ครับ ยิงท่ายากๆนะครับพี่น้อง ไปครับไม่ต้องลีลาครับหวดแม่งเลยสัตว์ มา ไป ขอตัวแรก โอ้ ดำปิด <laughs> โอ้โห ถ้าแบบว่าไอ้กด 900 แรกออกลุง Rum โอ้โหก็จะฟินเลยนะ โอ้ ขาวจั๊วอันนี้ขาวจั๊วจริงครับ มึงใครไอสัตว์ ลาปอต โอ้โห เอเมริก ลาปอตตำนานแมนซิตี้นะครับพี่น้อง โอ้ อะไร ดู ไม่มีการไฮไลท์แม้แต่ตัวเดียวครับ มาขอใช้สูตรหน่อย ขอใช้สูตรหน่อยนะครับ ไปครับ อยากได้ลุง Rum ตัวเดียวครับ ตัวอื่นมึงไม่ต้องมาครับ ว่า ยังไงก็ไม่ได้ใช้ครับ มีตัวที่เก่งกว่าขอใช้สูตร 333 ครับ ไปครับ cancel 3ที กดรอ3วิ1 2 3ด้วยทองแห่งร้านคุกกี้แลนด์ช็อปไปเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ด้วยอำนาจแห่งบารมีทองของร้านคุกกี้แลนด์ช็อปครับ ไปเติมกัน ไม่มีเกลือของลุง Rum ขาวๆโอ้ เบอร์ 10ป่ะ ไอ้ซูเปอร์แมน ไอ้สัตว์ โอ้ ดูท่ามาติอุดครับ มึงจะดีแล้วนะ โอ้โห ถ้าออกลุง Rum เนี่ยมันจะโคตรฟินนะครับ กด 902 ครั้ง โอ้โห ยินดีต้อนรับ โลธามาติอุดนะครับ ไอ้ซุปเปอร์แมน โอ้โห ได้ไฮไลท์มา 2 ตัว เราไว้ก่อน ถือว่าไม่เกลือนะ เออถือว่าไม่เกลือนะครับ โอเค ไปแล้วไปลบไอ้พวกที่ ไม่มีประโยชน์ออกก่อน มึงไม่เป็นปุ๋ยซะไอสัตว์ อย่างน้อยก็ได้การ์ดอัพแล้วก็เหรียญ GP นะครับ ตอนนี้เหรียญ GP มีค่านะครับ ไม่ได้เก็บไว้เฉยๆนะครับ1,800 ทองได้มาติอุดครับ ก็ถือว่าโอเคนะตีไปเลยครับ ตัวละ 5,000 ทอง มา อยากได้ลูมินิเก้ครับเหลือ130ตัว ไป เข้าให้ลูมินิเก้ข้างหลังจะเป็น เข้าให้สไนเดอร์นะครับ บอกเลยโคตรขลัง ไปของหวดอีกหนึ่งครั้งสูตรเมื่อกี้มึงต้องมาแหละ333ครับ ไปครับ900ครั้งที่3ขอลุงลุมด้วยทองแห่งคุกกี้แลนด์ว้าว ไอ้สัตว์ มึงจะฟินเลยขนาดนั้นวะ โอ้โห ขอลูมินิเก้ขาวๆโอ้ยไม่ขาวเลยจ้ะ ไอ้คิงคานไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้โคแม่งล่อซื้อว่ะ <laughs> โอ้โห ยินดีต้อนรับคิงคาน โอลิเวอร์คานครับสู่ไอดีจารย์ต้องเป็นโมบายเฮ้ย ขับพลัง105ก็ช่างครับไม่สู้ ปีเตอร์เช็คกับเชเมเคิลหรอก อย่างน้อยก็โอ้ยถือว่าโอเคนะครับ2,700 ทองได้2ตัวเฮ้ยมาไอ้โคแม่งล่อซื้อมาไอ้สัตว์ แหมเห็นทองกูเยอะ <laughs> เหลือมึงตัวเดียวแล้วนะลุง ไอ้ลุงมึงมาเถอะลุง โอ้ไอ้โคแม่งล่อซื้อแล้วว่ะ <laughs> กดแม่900เลย ไปครับ900ครั้งที่4โอ้โห แม่ล่อซื้อแน่ๆเลยว่ะ ว่าดำปิดแน่นอนโอ้โหขาวจั๊ว <laughs> เข้าสูตรเข้าสูตร โอ้โหเข้าสูตรแต่ก็มีลุ้นนะมันมาแบบนี้มันอาจจะหลอนก็ได้นะครับนี่เห็นไหม มันอาจจะหลอนก็ได้นะครับมันสีเขียวอยู่มันมีการไฮไลท์มาอยู่นะครับ ใครเนี่ยโอ้ไอไก่ฮาเวตโอ้ย ผมชอบเขาอยู่นะแต่ไม่ชอบตอนเขาอยู่เชลซีนะครับชอบเขาตอนอยู่อาร์เซนอลไม่ฟอร์มโคตรเด็ดนะครับต้องชื่นชมอาร์เตต้านะ ยินดีต้อนรับไก่ฮาเวตครับพี่น้องไก่ฮาเวตนี่แหละครับ <laughs> ไอ้ไก่ฮาเวต เดี๋ยวขอไปลบก่อนครับพี่โคน่าจะ เพิ่มช่องให้หน่อยนะครับขี้เกียจลบแบบนี้ ไปไอ้พวกไม่มีประโยชน์บึงไปเป็นปุ๋ย โอ้สองตัว ไอ้โคไอ้โคไอ้สัตว์มึงล่อซื้อกูแน่ๆเลยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้อีก 8,600 ทองครับพี่น้อง ด้วยพลังแห่งกัปตันซึบาสะหน่อยมาเข้าไฮลูมินิเกกเหลือลุงคนเดียวนะแล้วนะลุง ลุงจะมาตอนไหนลุง โอ้ไม่อยากเติมเพิ่มนะครับถ้าสมมติว่าเหมาไม่พอนะครับทองอ่ะไปหวดแม่งเลยต้องมีสูตรโอ้ ขาวจั่ว <laughs> แม่งแบบนี้ แบบนี้บอกเลย มีเสี่ยวครับ โอ้ได้การไฮไลท์อยู่ว่ะ <laughs> ใครเนี่ย ไอ้โฟคุก โอ้ เพื่ออะไรฟูคุก ทำไมมึงไม่ชวนลุงมาด้วย <laughs> มึงอยู่ประเทศเดียวกันอยู่ไงโอ้ไม่ชวนลุงมาด้วย โอ้ยมาตัวเดียว เสียงอ่อยเลยพี่น้อง โอ้ไปลบทิ้ง อย่างน้อยก็ได้ฟูคุกการไฮไลท์นะครับเราต้องคิดบวกไว้นะครับพี่น้อง <laughs> แพ็กเมสซี่บทไป 4,000 ทองสงสัยจะเอาคืนนะ ตอนนี้ผมเปิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เหลือในแพ็ค100 ทองเปิดไป5 ครั้งว่ะได้มา2 ตัวนะ ถือว่าดีนะ ไปลุง เพื่อนมาแล้วลุง มึงไปอยู่ไหนมาไอ้ลุง ไปเถอะ มา หวดแม่งเลยไม่ต้องมีสูตร มีทองไม่ต้องมีสูตรโอ้ มึงล่อซื้อกูเลยไอ้สัตว์ โอ้โห ขาวจั๊วะ <laughs> โอ้โหเห็นพื้นหลังมันขาวๆอ่อนๆหน่อย ขาวจั๊วะเลยนะมึง โอ้ใครเนี่ยไอ้ตัวแบกบาซ่านี่หว่า ลาฟินยาครับบอกเลยโคตรเก่งครับปีนี้ทำไมมันเก่งจังวะลาฟินยาปะ ไปมึงจะเก่งอะไรก็ช่างครับมึงไม่ใช่การ์ดพิเศษครับ ลบไปครับมึงไปเป็นปุ๋ยครับนี่ ไม่เกี่ยวครับใส่เดียวได้หมดครับ <laughs> นี่ ไปต่อพี่น้อง อีก 6,800 ทองโอ้ยจะพอหรือเปล่า เหลือตัวเดียวครับตัวแบบนี้เสียวครับไปขอสูตร3-3เหมือนเดิมครับ สามี ไป หมดแม่งเลยสัตว์ มัทลุง เหลือมึงคนเดียวแล้วโอ้ เขียวๆว่ะมีลุ้นนะเขียวๆแบบนี้มีลุ้นนะครับ กลายเป็นสีทองให้ผมหน่อยพี่โค โอ้ไม่แหละ กูว่ามึงไม่เกลือ เอนดิก แห่งสโมสรเลบูเซ่นครับ เขาบอกว่าเปิดแพ็คเม็กซี่มึงได้ 3,000 กว่า กูจะเอามึงคืนแพ็คนี้แหละไอ้โคบอก ไอ้โคบอกแบบนี้ โอ้เอนดิกว่ะ ไปขอไปลบหน่อยครับ ไป ไอ้พวกไม่มีประโยชน์มึงไปเปลี่ยนปุ๋ยไอ้เชิญไปหน้านะครับ <laughs> โอ้ยอีก 5,900 ทองพี่น้อง มึงจะมาไหมเนี่ยลุง เพื่อนมึงมาแล้วนะลุง เหลือมึงคนเดียวเนี่ยลุง โอ้ถ้าไม่มี skill พิเศษผมไม่เปิดนะครับ นี่อยากได้ Phenomenal Finishing ครับ ไปหวดแม่งเลยไม่ต้องมีสูตรมีทองไม่ต้องมีสูตรไปเอ้า โอ้ สีม่วงมหาการครับ สีม่วงขี้โกหก หลอกให้คนดีใจเฉยๆ โอ้ลีกแมคโดนัลล์ครับ กดข้ามแม่งเลยสัตว์ใครนี่ปีแอร์ห้อยปีแอก มึงไปอยู่มาร์กเซย์แล้วเหรอ โอ้โห ไป ลบก่อน โอ้ย มึงมาทำไมเนี่ยไอ้พวกนี้ทำไมมึงไม่ชวนลุงมาด้วย ไปโทษฐานมึงไม่ชวนลุงมาด้วย กูลบแม่งเลยสัตว์ไม่เป็นปุ๋ยนี่ <laughs> อีก 5,000 ทอง มา มาเถอะมาเถอะมาเถอะ ถือว่าได้ตัวนี้ก็คือคุ้มนะครับหวดแม่งเลยสัตว์ ไปลุงว้าว มันจะเปล่าว้าว โอ้โห แสงแห่งความหวัง มายินดีต้อนรับเข้าให้ลุงมินิเก้สู่ไอดีจะต้อง PES Mobile มึงใส่เลข8โอ้โหใส่เบอร์8มึงต้องใส่เบอร์11ดีโอ้โห มาครับสวย กำลังจะบอกว่าถ้าได้ตัวนี้คือคุ้มนะครับมันไม่เกิน10,000 ทองไงได้3ตัว นี่ ยินดีต้อนรับ ลุงลุม เข้าให้ลุมนิเก้ฟินิโมโน finishing สู่ไอดีจะต้อง PES Mobile ด้วยพลังกัปตันซึบะสะทำให้จารย์ต้อง PES Mobile ไม่เกลือ <laughs> โอ้โห แม่โคตรจะฟินนะครับไม่เกิน10,000 ทองได้3ตัวเลยดู อีกในครั้งมีอยู่60ตัวนะพี่น้อง เท่าไหร่วะ9ครั้งใช่ไหม9 9 2 9 9 81 8,100 ทองได้3ตัวมึงดูดิไอดีนี้มึงจะเกินไปแล้วนะ ไม่เกลือนะครับพี่น้องไม่เกลือนะไม่เกลือนะนี่ ด้วยพลังกัปตันซึบะสะนะครับ ใครทันดูเกิดทันแน่นอนอย่างเช่นผมนะทันดูนะครับ เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่อินกับการ์ตูนเรื่องนี้นะแต่ผมอินนะ ดูทุกครั้งนะครับดูทุก EP ดูลุมล่างนี้ครับนี่ไป 2,000 กว่ายิงไป1,000 ประตูไปลาก่อนลุม แต่ลุมล่างเมื่อกี้ก็ถือว่าค่าพลังโอเคนะครับถือว่าสมดุลเลย โอเคนะครับมาเอาลงทีม ไป นี่สวยครับ 8,100 ทองได้3ตัวนะพี่น้องไม่ได้ขิงนะโอเคนะครับ มา ใครได้ตัวไหนกันบ้างนะครับทองที่เท่าไหร่ครับนี่เขาไฮลูมินิเก้ราคา 8,100 ทอง โอเคนะครับนี่ใครได้ตัวที่เท่าไหร่คอมเมนต์มาหน่อยนะครับมา ผมไปเล่นมาแล้วนะครับนี่ตัวนี้อัพ auto เดี๋ยวผมจะแนะนำ booster และก็ skill ด้วยนะครับแนวทางคัดอัพ ตัวนี้ผมอัพ auto นะครับยังไม่ปรับเปลี่ยนค่าพลัง แต่ลองเล่นแล้วก็ดีนะก็โอเคนะครับเล่นไป3เกมแต่ต้องเล่นยาวๆนะครับ ส่วนตัวผมเล่นลุง Rum อยู่แล้วไงเออมันเข้ามืออยู่แล้วไงโอเคนะครับ ไปดูค่าพลังคร่าวๆครับนี่อัพ auto ได้ตามนี้นะครับ overall rating 105 attacking average ครับ 92 ball to dribbling transition ไม่ได้ขี้เหร่นะ 80 84 84 นะครับ ส่งสั้นส่งยาวครับ 70 66 ผมชอบ finishing นี่แหละครับ อันนี้รวม boost ด้วยนะครับ 93 ครับ ลูกโหม่งครับดีกว่าร่างเมื่อกี้อยู่นะ 80 แล้วก็คือ 81 นะครับเฮ้โอเคนะครับ คือ 81 นะครับ ดู speed ครับ โลกแตกครับ speed 100 รวม boost โค้ดด้วยนะครับ speed ต้นอยู่ที่ 98 kicking power โคตรแรงครับพี่น้อง 90 แล้วก็ jumping 82 แข็งด้วยนะครับ physical contact อยู่ที่ 83 ครับ balance ดีด้วยร่างนี้ 87 stamina อยู่ที่ 85 ครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่หนักอยู่ในเกณฑ์4เต็ม4เลย booster ใส่ไปครับ setting เซ striker instinct นะครับ โอเคนะครับ ก็ boost attacking awareness ball control finishing และ speed ต้นนะครับ แล้วก็ skill ผมไปเพิ่มนะครับ skill นี้นะครับ Aerial Superiority นะครับ มี heading ก็ต้องคู่กับ skill นี้นะครับ มี Sole Tone ไปเพิ่มเลยนะครับ Sole Tone โคตรดี One touch pass แล้วก็ Fighting Spirit ครับ อีก skill หนึ่งผมจะใส่ก็คือ True Passing ครับ แต่ยังหาไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับ ใครได้ลุง Rum ร่างตัวที่อะไรนะครับ ไม่ใช่ร่างที่อะไรนะครับ มาอวดกันหน่อยครับนี่ส่วนตัวผมนะครับ ลุง Rum มีราคา 8,100 ทองครับ แล้วก็เหมา 3 ตัวด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ ผมทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมให้นะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball ใน patch ใหม่นี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ